สวัสดีครับ วันนี้นะ จะมาพูดเรื่องการแข่งขันกีฬานะคะ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักกีฬาเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล การแข่งขันกรีฑาฟุตบอล หรือแม้แต่กีฬาชนิดอื่นๆนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะผ่านมาได้เนี่ย เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก คุณดูแค่ไม่กี่นาที คุณบอกว่าเขาทำไม่ได้ เล่นไม่ได้ อันนี้เป็นความคิดหรือว่าคนสมองต่ำนะ คุณไปดูเขาฝึกก่อน แล้วคุณไปดูคู่ต่อสู้ อย่างวอลเลย์บอลเนี่ย นักกีฬาไทยเนี่ยบาดเจ็บก็เยอะ คุณน่ะดูแค่ไม่กี่นาที คุณไปใส่อารมณ์ แต่คุณไม่ได้ดูเบื้องหลังหรอก ลูกตบแต่ละลูกเนี่ย มันไม่ใช่พลังม้าตบใส่กันนะมันพลังรถถังอะตะบันใส่กัน เอาอาวุธปล่อยใส่กัน ฟุตบอลเหมือนกัน ก่อนคุณจะพูดคุณคุณไปศึกษาก่อนนะว่าเขาฝึกซ้อมกันหนักขนาดไหน โหดขนาดไหน อย่างวอลเลย์บอลนี้บอกเลยว่าโหดมาก เขาซ้อมกันโหดมาก วันหนึ่งนี่ โดนไม่รู้กี่หมื่นลูก กี่พันลูก กว่าจะผ่านได้แต่ละวัน แล้วต้องไปเจอต่างชาติที่ว่าเขาฝึกกันแกร่ง กันหนักกว่าเรา แล้วเขาฝีมือ เราก็อยากให้มองในในแง่ของว่า คุณไม่ได้ไปเจอเหมือนเขาอ่ะ จะไปตัดสินได้ไงว่าคนไทยเล่นแย่ทั้งที่เราก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกทุกชนิดกีฬานะ แต่อย่างวอลเลย์บอลนี้ก็จะให้ใจเยอะหน่อย แต่ว่าเราก็เข้าใจว่าเขาเจอเขาเจอทีมที่โหดจริงๆ เขาเรียกว่าฮาลือโหดน่ะ ลองไอ้ไอ้ไอ้ที่เราไปนั่งเล่นดูอ่ะ ไปเจอเขาอ่ะตบใส่สักลูกอ่ะ เออ ไม่สลบก็ไม่ใช่ตัวคนนะ เออ ก่อนจะว่าอะไรเล่นกีฬาเล่นได้ดูได้ แต่อย่าไปพูดแบบเหมือนว่าไปหักหานน้ำใจ เพราะว่าคนที่เขาทำเพื่อประเทศชาติมันไม่ได้ง่าย กว่าเขาจะผ่านมาได้ ถ้าคุณแน่คุณลอง คุณลองไปฝึกเหมือนเขา ให้ติดทีมชาติให้ได้ก่อน หรือว่าติดเขตให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปถึงระดับทีมชาติ แล้วคุณจะรู้ว่าทุกเกมกีฬามันไม่ง่าย ทุกอย่างมันต้องมีการฝึกฝน เอ่อ ก็อยากให้ลูกหลานหรือว่าคนในประเทศเนี่ย ใช้สมองให้เยอะๆนะ แล้วก็ใช้ใจให้เยอะแยะ ไม่ใช่สักแค่มองแล้วผ่านแล้วก็พูดออกมา เหมือนพวกปักหมา กินขี้มากกว่ากินข้าว คือไม่อยากจะว่า แต่ก็คือพูดตรงแหละ คือให้ใช้สมองใช้ใจเยอะๆ เห็นใจเขาเยอะๆ เพราะอะไร กว่าเขาจะผ่านมาให้เราได้ในระดับนี้มันไม่ง่าย ฝากให้คิดนะ ฝากให้คิด